สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนเดือนใหม่แล้วนะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ พลังงานของคุณ Go deeper ลึกลงไปข้างในของคุณ ถึงเวลาที่คุณจะ flow พลังงานความรู้สึกของตัวเอง ปล่อยทุกอย่างให้ flow ไปกับพลังงานความรู้สึกของคุณ clear your mind พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งลม และลม และน้ำ relax ถึงเวลาที่คุณจะต้องผ่อนคลายแล้วนะคะ เชื่อว่า อาจจะมีอะไรบางสิ่งที่คุณต้องการ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาใส่ใจตัวเอง กลับมาผ่อนคลายกับตัวเอง หรือว่ากลับมา ทำให้คุณมีพลัง มีความสุขใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือว่า มีสมาธิกับตัวเองนะคะ เพื่อเติมพลังให้กับตัวเอง เติมพลังจากภายในเพื่อก้าวเข้าสู่ สิ่งใหม่ๆ หรือว่าการเผชิญหน้า กับ ความสำเร็จ เผชิญหน้ากับปัญหานั้นๆ ชาวราศีสิงห์ สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกคุณในตอนนี้ เวลานี้ The World คุณกำลังได้ออกเดินทาง คุณกำลังได้ออก ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณรอ คุณกำลังได้ประสบความสำเร็จ คุณจะทำความสำเร็จของคุณให้เกิดขึ้นจริง จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ อย่าง ใหญ่มากนะ อาจจะเป็นการเดินทางครั้งใหญ่ ความสุขครั้งใหญ่ของชีวิต การโยกย้ายครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตที่ควรจะเกิดขึ้น และนี่คือการเฉลิมฉลองความสุข และก็ความสำเร็จ คุณกำลังทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ เปลี่ยนโลกของคุณตอนนี้ให้เป็นโลกใบใหม่ และคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น 10 ไม้เท้า คุณทำงานหนักมาก คุณทุ่มเท และคุณอยู่บนหนทางที่กำลังพาตัวเองไปสู่หนทางความสำเร็จจริงๆ ถึงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อน ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิต ถึงเวลาที่คุณจะได้ตั้งใจ วางแผนและเดินตามเป้าหมายอะไรที่มันหนักเหนื่อย ถึงเวลาที่คุณวาง ถึงเวลาที่คุณจะมาใส่ใจตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง สร้างพลังใหม่ๆให้กับตัวเอง ปล่อย ทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติอย่างที่บอกว่าคุณกำลังโฟลว์ปล่อยทุกอย่างให้โฟลว์คุณกำลังควบคุมตัวเอง คุณกำลัง เดินพาตัวเองเดินทางไปสู่เส้นทางใหม่และชีวิตใหม่ของชีวิต เพราะว่า The World เกิดขึ้นยืนยันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณเหนื่อยหยุดพัก ถ้าอะไรทำให้คุณรู้สึกว่า ยิ่ง control ยิ่งแบบพยายามยิ่ง ฝืน ยิ่งทำให้คุณเหนื่อย หยุดพัก และปล่อยทุกอย่างให้คือผลลัพธ์ของการกระทำ ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณ โดยที่คุณรู้สึกว่า คุณ กำลังจดจ่อในตัวเอง คือเหมือนกับว่า บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเอะใจหรือมันจะเกิดอะไรที่นอกเหนือจากตัวตนของคุณก็ตาม คุณไม่สนใจ แต่คุณกำลังใส่ใจเป้าหมายและแผนการของตัวเอง ว่าคุณจะไปให้ได้ คุณจะทำให้ได้ คุณจะตัดสินใจแบบนี้ ด้วยความท้าทาย จะมีความท้าทาย ความ challenge ไปด้วยความสามารถพิเศษของคุณ คุณมีความสามารถพิเศษ มองเข้ามายังภายในของคุณที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ เพราะว่า ด้วยพลังงานของชาวราศีสิงห์ คือ คำขอ คำอธิษฐาน และความสุขของคุณ กำลังจะเกิดขึ้นจริง คุณกำลังทำสิ่งสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง The Empress คุณกำลังทำความฝันของคุณให้เกิดขึ้นจริง คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จ สู่ความอุดมสมบูรณ์ สู่ความสุข คุณถูก support คุณถูกรัก คุณถูกปกป้อง ด้วยพลังงานของ Divine และ Universe ต้องการที่จะบอกคุณ Success คุณจะประสบความสำเร็จ เชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่คุณพยายามแล้วสู้แล้ว จนถึงวันนี้ แน่นอนผลตอบรับแห่งความสำเร็จมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะว่าคุณทำงานมาอย่างหนักมากๆ และเชื่อว่า คุณกำลังมองหาความสำเร็จ success ในทิศทางของชีวิตที่ทำให้คุณไปสู่อิสรภาพของความสำเร็จจริงๆ ไม่ใช่ อิสรภาพชั่วครั้งชั่วคราว แต่ King of Earth เป็นอิสรภาพทางความสุข แล้วก็ทางทรัพย์สิน ทางความสามารถ ทางสติปัญญาของตัวเองเช่นกันนะคะ คุณกำลังได้ย้อนวันวานไปสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ การเดินทางกำลังจะเกิดขึ้นนี่คือความสุขแล้วก็ครอบครัว คุณอาจจะได้มีเกณฑ์อยู่กับครอบครัว หรือว่าได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ ได้เฉลิมฉลองกับครอบครัว หรือว่ากำลังที่ได้แต่งงานสร้างครอบครัวจริงๆนะคะ หรือว่าแรงอธิษฐานของคุณเป็นยังไง สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่โดนจิตโดนใจคุณให้คุณได้ออกเดินทาง ให้คุณได้ ออกไปเฉลิมฉลองหรือว่าปลดปล่อย ปล่อยวางกับพลังงานที่เป็น ธรรมชาติ คุณอาจจะเรียกร้องความเป็นธรรมชาติ เรียกร้องความสุขของตัวเอง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ถึงเวลาละที่คุณจะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อตัวเอง หรือถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้กลับมาดูแลครอบครัว หรือว่ากลับมาอยู่กับครอบครัว หรือนี่คือสัญญาณของอิสรภาพแห่งความสุข อิสรภาพของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า The World เกิดขึ้น2ครั้งนะคะ คุณทำได้ ได้ยินแบบนี้ว่าคุณทำได้ Temperance เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณกำลังได้ลองทำในสิ่งที่เป็นการ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ จะมีสิ่งที่ คุณ ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ คุณกำลัง control ความรู้สึกของตัวเอง คุณกำลังดูที่สัญชาตญาณของคุณว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะเดินทางยังไง คุณจะโยกย้ายยังไง คุณจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ยังไง และเชื่อว่า ในเดือนนี้ในปีนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะ และคุณกำลังวางแผนเดินหน้าไปสู่เป้าหมายในปีต่อไปเช่นกันว่าคุณจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะ The World เกิดขึ้น 2 ใบและ Seven of Cups 7 ถ้วยเกิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนสิ่งที่คุณรอเป้าหมายที่คุณรออยู่ตรงหน้าคุณอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ และเหมือนกับว่าคุณมีตัวเลือกและช้อยมากมาย ที่จะทำให้คุณได้ไปสู่ทิศทางของการเปลี่ยนแปลง หรือการตัดสินใจที่มากกว่า judgment การเปิดใจ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบบถึงเวลาที่คุณจะปลดล็อกปลดปล่อยตัวเองแล้ว เหมือนกับว่าคุณอาจจะทำงานนี้หนักเหนื่อยมากเกินไปถึงเวลาที่คุณจะมองหางานใหม่ได้งานใหม่ The World เกิดขึ้น หรือว่าที่อยู่ใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าคุณจะมองหาสิ่งนั้นเจอ เชื่อว่าคุณกำลังเติบโตในทิศทางใหม่ของชีวิต The World และเชื่อว่า คุณกำลังได้เหมือนจุดประกายไอเดียของตัวเองให้ก้าวไปสู่ ทุกคน การตัดสินใจครั้งใหม่ของความรัก หรือ ใครบางคนจะเข้ามา กำลังกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งในความรักความสัมพันธ์ ตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น The Sun เหมือนกับว่า The World มันคือความท้าทายใหม่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองหาความรักคุณจะได้เจอความรัก ถ้าคุณมองหาคำว่าความสำเร็จ คุณจะได้ความสำเร็จ ความสุขคุณจะได้สิ่งนั้น คือเหมือนช่วงเวลา timing ตัวเนี้ย พลังงานชาวราศีสิงห์ คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังลุก มองหาสิ่งใด คุณกำลังได้สิ่งนั้น คุณจะเจอสิ่งนั้น ความสุขกำลังจะมา ความจริงของชีวิตกำลังจะเกิด หนทางของคุณเปิดออก ถูกเปิดออก ไปสู่ทิศทางของคำว่าโชคดีมากๆ นี่คือ The Sun นี่คือ The Chariot นี่คือ Ace of Pentacles คุณกำลังได้รับโชคดีมากๆ คุณจะมีชีวิตใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงในการเดินทาง มีโอกาสที่จะได้รับการ support offer โบนัส หรือว่าได้เดินทางไกล หรือว่าการเยี่ยมเยียนนะคะ ใครบางคนหรือใครบางคนกำลังจะมาหาคุณหรือเยี่ยมเยียนคุณ ความรักกำลังจะเกิดขึ้น จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณ โอกาสงาน โอกาสเติบโต หรือว่าชัยชนะความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอกำลังใกล้เข้ามาแล้วจริงๆ เหมือนพลังของคุณต้องเสริมอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะเสริมการโยกย้ายขยับขยาย ในการเดินทาง สมมุติว่าเราอาจจะไม่เดินทางก็ได้ เราอาจจะถึงเวลาทำความสะอาดบ้าน หรือว่าถึงเวลาที่เราจะได้ทำบุญไหว้พระขอพรเพื่อเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนจะผลักดันให้คุณได้ เหมือนเร่งกระบวนการแรงดึงดูด หรือว่า ให้คุณได้เชื่อมั่นมั่นใจในพลังของตัวเอง ว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ใช่และสิ่งถูกต้อง ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็น มันเป็นบางสิ่งที่อยู่ในใจของคุณที่ต้องให้คุณเดินออกไป ที่ให้คุณเคลียร์อะไรบางอย่างในใจตัวเอง ให้คุณได้รู้สึกว่าพลังของคุณมีคุณค่า และเหมือนกับว่าเป็น พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังงานของจักรวาลที่กำลังบอกให้คุณได้รู้สึกว่าทำในสิ่งที่คุณมั่นใจทำในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ เชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ถูกต้องของชีวิต เพราะว่า justice เกิดขึ้น การเดินหน้า ไปสู่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต การเดินหน้าไปสู่ คุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง เพราะว่า The Empress เกิดขึ้น2ครั้ง จะมีทางออกเกิดขึ้นกับคุณ จะมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นจากภายในของคุณ คือคุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาที่โชคดีมากๆชาวราศีสิงห์ เหมือนบางอย่างที่คุณเจอกำลังถูก แก้ไข ด้วย คำตอบที่จะมาหาคุณ ทุกอย่างมีหนทางทางออกของชีวิต ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ไปสู่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นคุณทำได้ คุณ กำลังมี การตัดสินใจและก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ทิศทางของความสำเร็จและก็ความรุ่งเรืองของชีวิตแน่นอน คุณกำลังเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังทำทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบ และก็สร้างความเติบโตในชีวิตหลายๆทิศทางหลายๆรูปแบบ และเชื่อว่าสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกำลังผลักดันให้คุณได้เติบโตไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม เซอร์ไพรส์ที่คุณไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นแน่นอนทั้งความสำเร็จสิ่งของก้อนใหญ่หรือสิ่งของก้อนใหญ่หมายถึงแบบเงินก้อนใหญ่บ้านรถหรือว่าความรักสิ่งที่มีคุณค่ากำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ใครบางคนจะติดต่อมาหาคุณ ใครบางคนกำลังที่จะเริ่มสร้างความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคำว่าบ้านคำว่าครอบครัวกับคุณ เชื่อว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนออกไปสู่สิ่งใหม่ๆของชีวิต ออกไปสู่การเดินทางไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของชีวิต หรือว่ากำลังที่แบบ มีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น ในปีหน้าหรือว่าในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าคำตอบข่าวดีกำลังจะมาหาคุณ ความรักการแต่งงาน จะเกิดขึ้น แล้วก็เหมือน level chapter ใหม่ๆของชีวิต คุณกำลังท้าทาย คุณถูกท้าทายในสิ่งสิ่งนั้น ราชินีไม้เท้าเกิดขึ้นอีกครั้ง ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ความรักกำลังจะมา เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังประสบความสำเร็จ success มากๆ ราชาเหรียญเกิดขึ้นอีกครั้ง นี่คือคำตอบยืนยันว่าคุณกำลังก้าวไปสู่ความ มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้เห็นชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ในเส้นทางของความสำเร็จ ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วชาวราศีสิงห์นี่คือคำตอบ คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วจริงๆกับ The Sun คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับสิ่งนั้น คุณพร้อมแล้วที่คุณจะ action สิ่งนั้น พร้อมแล้วที่คุณจะถูกกระตุ้นด้วยพลังงานของคลิปวิดีโอนี้ คุณทำได้ Ask Your Angel คุณมีนางฟ้าปกป้องคุณอยู่ การพิจารณาทบทวนการตัดสินใจอีกครั้ง และเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ success ไม่ว่าคุณกำลังลังเลคำตอบอะไรอยู่นะคะ ขอให้คุณ ถามตัวเอง คุยกับตัวเอง และมั่นใจตัวเอง แล้วก้าวไปด้วยความมั่นใจของคุณ ก้าวไปด้วยความสำเร็จของคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ